ทำอะไรคะ ขอกินด้วย เอา
อานักเกิน
ให้มามีอาบน้ำก่อน โอเคค่ะ งั้นมามีอาบน้ำก่อน นางไม่ให้ฉันกินอ่ะ อยากกินส้มเจนอ่ะ
คุณแม่อยากกินด้วย ขอโปรหน่อยได้ไหมเดี๋ยวไปกดในตะกร้า
ป้าน้อยจ๋า
ไม่
โอเคยูป้อนให้ เดี๋ยวขอกินแป๊บ
อืม
ส้มเจนอร่อยมาก ป้าน้อยอยากกินเหรอ
ใช
ป้าน้อย่รู้หรือยังว่าจัมโบ้เข้าแล้ว นี่
รู้แล้วค่ะคุณแม่
อันนี้ส้มจัมโบ้ไหมคะ
มันนี่ไง
ใช่มามีไงส้มจัมโบ้60ซองเข้าแล้ว ปกติเราขาย990
ค่ะ
ถ้าป้าน้อยหรือว่าญาติๆเพื่อนๆป้าน้อยอยากกดใช่ไหม
ค่ะ
60ซองห่อใหญ่แบบนี้เราให้490
หูยคุณแม่ จึ้งมาก
แต่ว่า ให้20คนนะ
หุย
ในตะกร้ากด
20 คนเท่านั้นเหรอคะ
200คนไป
อ๋อ200คนค่ะ จิ้มไปเลย อืม
อันนั้นก่อน
โอเคอาบน้ำก่อนนี่อาบน้ำ
มันจะไม่
โอเคค่ะ
ไม่
โอเค
ไม่